สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนแบบฝึกหัดหน้าที่ 138 กับ 139 นะครับ เป็นการบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บมาให้ เมื่อไม่มีวงเล็บมาให้เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องใส่วงเล็บตรงไหนก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสอนกันก่อนนะครับ ว่าจะต้องใส่วงเล็บตรงไหน เริ่มจากข้อแรกก่อนเลยครับ4บวก8หาร2ในคณิตศาสตร์นะครับ เขาบอกว่าบวกลบเนี่ย คูณหารนะครับ เขาสั่งว่าให้ทำคูณกับหารก่อน แสดงว่าข้อนี้ของเรานะครับ เราก็ต้องใส่การหารก่อน จำไว้นะครับทำคูณกับหารก่อน แล้วถ้าบวกกับลบล่ะ บวกกับลบเนี่ยถ้าเครื่องหมายบวกลบหรือคูณหารเหมือนกันนะครับ ให้ทำจากหน้าไปหลังนะครับ ก็ต้องทำจากหน้าไปหลัง เหมือนเดิมนะครับ คูณกับหารต้องทำจากหน้าไปหลังนะฮะ อย่างข้อนี้เนี่ยอยากจะเหมือนกันนะครับ บวกลบกับคูณหารเครื่องหมายอยู่ในโซนเดียวกันเนาะ เครื่องหมายอยู่ในโซนเดียวกันนะครับ ก็จะต้องทำจากหน้าไปหลัง โอเค ต่อมา5ลบ3หาร3บวกลบคูณหารต้องทำคูณกับหารก่อนนะครับ เพราะงั้นจะต้องใส่วงเล็บที่ข้างหลังนะครับ ข้อต่อไปข้อที่5 4คูณ2บวก7ทำคูณก่อนนะครับ ต่อมา8บวก2คูณ5เฮ้ยบวกลบคูณหารทำอะไรก่อน คูณกับหารก่อนนะครับ คูณก่อนนะ ข้อนี้บ้างล่ะ5หาร5บวก5หารก่อนนะครับ ข้อสุดท้าย5บวก5หาร5เฮ้ยเหมือนเดิมใช่ไหมแค่สลับเครื่องหมายเราก็ทำหารก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำหน้า138นะครับ บวกลบคูณหารนะครับทำคูณก่อนนะฮะใส่วงเล็บที่โจทย์เองเลยนะครับ ที่เขาแบ่งให้2อันนะครับ เห็นไหมมีเส้นแบ่ง เขาให้แบ่งทำอย่างละครึ่งนะครับ อย่างข้อนี้เขาก็ต้องทำ 81,350 คูณ 15 ก่อน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เนี่ย ค่อยเอาไปบวกกับ 539,478 ต่อนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูข้อยากๆเนาะ ข้อที่ 6 คูณกับลบ ทำอะไรก่อนครับ บวกลบคูณหารต้องทำคูณกับหารก่อนนะครับ ต่อไปข้อที่ 7 เหมือนเดิมบวกลบคูณหารทำคูณกับหารก่อน ข้อที่ 8 เมื่อเราบอกว่าคูณถ้าเป็นคูณเครื่องหมายอยู่ในโซนเดียวกันนะครับ คูณกับหารให้ทำจากหน้าไปหลังนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะทำหน้าข้อที่ 7 ให้ดูนะครับ ทำไมถึงยาก นี่ดูตัวหาร โอ้โห หลักร้อย ยากแน่นอนนะครับ ขั้นแรกครูก็ตั้งหารก่อนนะครับ ขั้นต่อมานะฮะ เราก็ลองดูเลย 129 คูณอะไรได้ 2 ไม่มี 129 คูณอะไรได้ 26 ก็ไม่มี ครูใส่0ก่อนนะครับ 129 คูณอะไรไม่เกิน 260 ครูลองคูณ 2 ก่อนสิ ได้ 258 นะครับ ไม่เกินเนาะ แล้วครูก็ขีดเส้นนะครับ ลบเลขมาเลย เมื่อลบเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นต่อมาคือการดึงเลขหลักต่อไปลงมานะครับ ครูดึงเลขหลักต่อไปลงมานะครับ คือเลข 5 นะครับ 129 คูณอะไร 25 ไม่มีนะครับ ก็ต้องใส่0ไป แล้วก็ดึงเลขต่อไปลงมาต่อเลยนะครับ ไม่ดึงก็ได้ ครูใส่0ตรงนี้ก่อนก็ได้ ลบกันนะครับ เหลือเศษ 25 แล้วค่อยดึงหลักต่อไปลงมานะครับ หลักต่อไปของเราคือเลข 8 เห็นไหมเลขเดียวกันเลยไหม อ้าว แปลว่าข้อนี้ไม่ยากกันนี่หว่า ได้ 202 นะครับ ผลลัพธ์ก็เขียนข้างล่าง ลบกันมาเหลือเศษ0นะครับ อย่าลืมขีดเส้นด้วยนะ ขั้นต่อมาเราก็เอาเลขเนี่ย เราได้คำตอบในวงเล็บแล้วนะครับ วงเล็บของเราเราตอบ 202 ขั้นต่อมาแล้วก็ 160,000 เนี่ย บวกกับ 202 นะครับ สังเกตครูจะเขียนเลขห่างนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้เขียนหลักให้มันตรงกันได้ง่ายๆ ครูก็บวกเลขปกติเลยนะครับ
พับเป็นนะ อืม
เสร็จแล้วก็อย่าลืมขีดเส้นนะครับ
ส่งยิ้มไปเบาๆก่อน
ตอบคำตอบที่เราได้มา วันนี้นะครับให้นักเรียนเนี่ยเลือกทำมา2ข้อ นักเรียนจะทำข้อไหนก็ได้มี 5 6 8 เลือกมา2ข้อนะครับ แล้วก็ ทำส่งในโน้ต อย่าลืมนะครับ แบ่งขั้นตอนทำขั้นตอนที่1 ขั้นตอนที่2นะครับ โอเค รอตรวจนะครับ สวัสดีครับ